ปิดท้ายกันที่จังหวัดตรังค่ะกับงานโขนพบโนรา มรดกวัฒนธรรมบนวิถีสืบสานและสร้างสรรค์ค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะเป็นประธานเปิดงานโขนพบโนรา มรดกวัฒนธรรมบนวิถีสืบสานและสร้างสรรค์ภายใต้โครงการจัดการแสดงนาฏศิลป์และดนตรีสัญจรของสำนักการสังคีตปี 2566 ที่ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ค่ะ
12 สิงหาคม 2566 ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยให้คงอยู่สืบไปนะคะซึ่งการแสดงเขามี2รอบค่ะรอบแรกเนี่ยเรื่องรามเกียรติ์ชุดพระจักรีปราบกลียุคนะคะแล้วก็รอบที่2เป็นการแสดงโขนพบโนราเรื่องของรามกุลอยุธยามีประชาชนสนใจเข้าชมรอบละ
อืม ค่ะ
1,300 คนนั่นเองค่ะ
อื ม